ปิดร้านแล้ว
ปิดตำนาน
ปิดตำนานนะคะ เป็นปีนะคะ
ไม่ใช่ ต้องบอกเขาว่า ปิดตำนานแล้วเรามาเปิดใหม่ เปิดตำนานใหม่
มันก็เป็นจั่งซี้ซุปีอะ
เออ แต่ไม่ปีนี้มันเร็วไง
เร็วเพราะว่าแม่สิไปเฮ็ด
เออ แต่ว่าก็เขาก็รู้หมดแล้วแหละทราบหมดแล้วแหละ
อือ แต่คนบ่รู้ก็น้อยเก่ง
เออ เพราะว่า
แต่คนก็รู้หลายอยู่ว่าแม่จะไปผ่านิ่วนี่ไง นี่
อืม เนี่ยผ่านิ่วนะครับ
ผ่านิ่วนะคะ
เออ
เป็นนิ่วอยู่ที่นี่ไม่ได้เป็นนิ่วอยู่หลีหูนะคะ
แล้วหลายคนว่า อ้าว เราจะได้เห็น โอ๊ย เราก็จะมาอัปเดตเหมือนเดิม
เอาก็มาคือเก่าตั่ว แล้วเบิ่ง
เออ
วันที่สิบเก้าแม่ก็จะไปหว่านข้าว
เออ ก็จะได้เห็น
ก็จะไปกินปลาอยู่นา พ่อสิไปหว่านแห แล้วก็สิไปหว่านข้าว แล้วก็ครูบอสก็จะมา
ใช่
แล้วก็คนนู้นคนนี้ก็จะมา
พูดง่าย ๆ ว่าปิดร้านก็อาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศร้าน แต่ว่าเราก็อัปเดตเวลาเราไปไหนมาไหน อย่างเงี้ย
ก็ไปเห็นบ บรรยากาศอัน อันอื่นคือจั่งปีกายนี่เก่งก็ไปดำนาไง
เหมือนไปเกี่ยวข้าว ไปหว่านข้าว
เอ
ไปหว่านปุ๋ย
อ ก็ไปตาม ระบบงานของเรานะคะ
เออก็ ก็จะอัปเดตไปแบบนี้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่า เอฟ ซี อาจจะไม่ได้มากินร้านเฉย ๆเพราะว่าแกไม่ได้เปิด
เออ
เออ แม่ไม่ได้เปิด
คันอยากมายามกันก็มาได้ แต่ว่าไม่มีอะไรกินนะคะ
อืม
เพราะว่า เพราะบ่ได้ขาย
ไม่มีอะไร ให้ ให้ซื้อมาฝากด้วย
ซื้อมาฝากแม่เด้อ ต่อไปแม่สิได้ซื้อคนเดะบัดนี้ บ่แม่นคนมาซื้อแม่เดะบัดทีนี้
เออ ต่อไปใครจะมาก็หิ้วมาด้วยเนาะ แล้วก็ไปเจอที่นาเลยเนาะเออ
อืม อืม เพราะว่า ต้องไปนาส่วนใหญ่
เออ
เพราะว่าวันที่สิบเก้าก็ ก็ ก็ ก็มีคิวแล้วว่าสิไปหว่านข้าว
เออ ไปหว่านข้าว
ก่อนสิหว่านข้าวตั้งแต่ต้นปีนี่คือ ถ้า ถ้าไปผ่ามาแล้วแม่จะ แม่จะลงนาบ่ได้เดะพ่อก็สิยากพ่อก็สิ
แกก็จะ ก็จะรักษาตัวเนาะ
พ่อก็สิยากนำเทิงหุงข้าวเป่าไฟให้แม่กิน
อืม
เทิงสิไปหว่านข้าวมันก็ไม่ได้อะ ก็ต้องหว่านไว้อะ
ก็คือหว่านไว้ดีกว่าเนาะ
หว่านไว้ดีกว่า แล้วบัดนี้พ่อจะไปเบิ่งเที่ยละ อั่น มื้อละชั่วโมงซี้ก็ได้ เพราะว่าต้อง ต้องดูแลแม่ก่อนไง
เออ ๆ
เพราะว่าแม่จะทำอะไรไม่ได้
อืม
เพราะว่าผ่ามาไง
อืม
เนี่ยมันก็ตึง อ่า อิหยังเกาะ การระบบงานของเรา เราวางไว้แล้วจั่งซี้แหม
ใช่ระวังไว้แล้วนะครับ
เออ มันก็ลงตัวพอดีอะ
ก็เลยได้ปิดร้านนะครับ
ปิดร้านก่อนปกติสอง สองเดือนบ่
อืม
เดือนกว่า เดือนกว่า
อืม
เดือนกว่ากว่าปิดร้าน
สองเดือนนั่นแหละพฤษภามิถุนา
กว่าปกติ ไวกว่าปกติ แต่กี้แม่
ครับ
แต่กี้เราสิปิดช่วงเดือนกรกฎา
แต่ตอนนี้คือปิด ปิดเพราะว่าต้องมีคิวผ่าแล้วเนาะ เออ ก็ต้องผ่า
แม่นได้คิวผ่าแล้ววันที่หนึ่ง
กว่าจะได้คิวจองเป็นปีนะครับ
บางคนเป็นปีนะคะ
นี่ก็เกือบคุณแล้วครับ
เออ
บางคนเป็นปีนะคะ อันนี้ก็เกือบปีอะ
อืม นั่นแหละ ก็เลยต้องผ่าเนาะ
บ่ผ่ามันก็บ่ บ่ออก มันก็สิอยู่แบบนี้
<chuckles>
เวลา
อืม
อั่น เวลา อั่น เวลามันอากาศเนี่ย อากาศมันบด ๆ
อากาศบด ๆ อากาศบด
อากาศ
ๆ คืออะไร อากาศหนาวเหรอ?
อืม
อากาศเย็นอากาศครึ้ม
อากาศเย็น อากาศเป็น เป็นครึ้ม ๆ น่ะ นิ่วมันจะไต่
เออ นิ่วไต
อืม
มันเป็นตัวเหรอคุณแม่
มันเป็นโตด้วย
เออ
นิ่วมันสิแหย่แม่อยู่จั่งซี้
เออ เออ เออ
อะ คน บางคนก็สงสัย ไปไหนไม่เห็นบอก <chuckles>
เออ ไปไหนไม่เห็นบอก อืม
บอกอยู่ค่ะ ก็ว่าแม่มีคิวผ่าตัดนะคะ
อืม นะครับ
มีคิวผ่าตัดก็ต้อง ก็ต้องปิดก่อน
ใช่
ปิดก่อนที่เคยปิดนะคะเพราะว่า
ก็พูดง่าย ๆปิดรักษาตัวนั่นแหละ
อืม ๆ
รักษาร่างกายนะครับ
เพราะว่าผ่ามาแล้วแม่ก็ต้องได้รักษาตัว แม่ก็ต้องได้ดูแลอีกเป็นเดือนกว่า
อืม แล้วก็จะได้ไปเมืองนอกไปทุกปีอยู่แล้ว มันก็เลยประจวบเหมาะกับการไป บินไปทำงานที่เมืองนอกพอดี
อืม อืม
มันก็เลยได้ปิดเร็วกว่าปกติแค่นั้นนะครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ไปไหนหรอก ก็ยังเห็นอยู
กำก็คือเก่า
่
เพราะว่า หนึ่ง เฮ็ดอิหยังเราก็สิเฮ็ดให้ ก็สิเฮ็ดให้ เอฟ ซี เห็นคือเก่า
ใช
มันมันยิ่งจะไม่ยุ่งยากเหมือนกับเราขายของ
่
เราจะถ่ายอะไร
อืม ๆ
เราจะ อั่น มีอะไรไป
ไปไหนเนาะ
ไปอะไร มันก็จะไปง่ายกว่าที่เราขายของนะคะ
ใช่
เพราะว่า อ่า ขายของนี่มันยากอะ
มันต้อง
มันยุ่งมากเลยนะ
เออ
ที่นี่ถ้าเราไม่ขายของมันไม่ยุ่งนะไปนาก็คือไป
แล้วถ้า แล้วถ้าคนคิดถึงฝีมือล่ะ
บ่คิดถึงดอก <chuckles>
ถ้าคนอยากกินตำระเบิด อะไรงี้ล่ะ
ก็บ่ได้กินน่ะ
เออ อยากกินขี้ไก่เกือ
บ่ได้กิน
ก็ไม่ได้กินนะครับ เออ ก็ต้องรออีกทีหนึ่งเนาะ อืม นะครับ อืม
มื้อนี้ลูกค้าหลายหลาย หน้าก็บ่ได้แต่งนะจริง
อืม
ลูกค้าเยอะมาก
นั่นแหละ
เพิ่นว่าเพิ่นรู้ว่าเราสิปิด เพิ่นก็มาหลายจั่งซี้
อืม ครับ
ของหมดทุกอย่างจริง
อืม
หมด
หมด ดีแล้ว
อืม ก็ดี ก็ว่าขายหมดทุกอย่างเลย คนมาทีหลังตอนนี้คือไม่ได้กินอะไรเลย
ครับ นั่นแหละ
ขายหมดมาก อะไรก็ตำอะไรก็หมด
เออ สุดยอด
น้ำยาก็หมดก๋วยเตี๋ยวก็หมด
อืม
ข้าวหมดแต่วันเว็นพู้น อื
เออ หมดทุกอย่างนะครับ
ม แต่ว่าก็สิคิดฮอด เอฟ ซี อยู่ แต่ เอฟ ซี ก็ได้ดูเราเหมือนเดิมนะคะ
อืม
เรา เราแฮ่งสิมีเวลาถ่ายกว่าเก่า
อืม
ถ้า ถ้าขายของนี่มันไม่มีเวลานะคะ
อืม เราก็ได้ไปนั่งกินข้าวพูดคุยเนาะ
แม่น
เออ
อันนี้ถ้าไม่ขายของเนี่ย จะมีเวลาเยอะกว่า
อืม
นะคะเราเฮ็ดหยังอิหยังจั่งซี้
นะครับ
เอฟ ซี ก็สิเห็น ก็สิเห็น แล้วก็สิบ่ได้มาคอมเมนต์ด่าแม่ว่า อั่น สกปรกจั่งซั้นจั่งซี้ คือว่าเราอยู่ธรรมชาติของเราน่ะ
อืม อืม
บ้านบ้าน ไปนาก็สิเห็น เห็นทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้
ครับก็จะเป็นบรรยากาศใหม่ ๆ
อืม
นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ได้มาอุดหนุนเนาะ ระหว่างก่อน ก่อนหน้านี้นะ สำหรับใครที่อยากมาแล้วแบบ อุ๊ย ทำไมยังไม่ได้ไปเลย อยากเจอ อยากกิน อะไรเงี้ย ก็ต้องรออีกทีหนึ่ง เราก็จะกลับมาเปิดอยู่แล้วครับ แต่ก็ แพลน ไว้ประมาณปลายปี
เปิดอย่างงี้ทุกปีนะคะ
เออ
ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าแม่เฮ็ดจั่งซี้มาทุกปีเป็น สามสิบ ปีแล้วนะคะแม่เปิดร้านบ่แม่นว่าเพิ่งจะเปิดนะคะ
อืม
ไม่ใช่แม่เพิ่งจะเปิดนะ
อืม
แม่เปิดมาตั้งแต่เสารั้ว เสารั้วยังเซ ๆ อั่น ตรงนี้ยังเป็น ยังเป็น เป็น เป็นขี้ตะโพอยู่เนี่ย
อืม
เนี่ย รถวิ่งไม่ได้นะคะ เวลาฝนตกเนี่ย ตรงนี้ นี่ ทางนี้
เออ ๆ
เป็นขี้ตะโพมื่นตุลุยตะหล่าย ตุลุยตะหล่ายอยู่ แม่เปิดตั้งแต่ตำส้มตำครกละ ห้า บาท
อืม
เดี๋ยวนี้ครกละร้อยแล้วนะคะ
นะครับ เออ
นะคะ
ทำไมถึงครกละ ร้อย ขายแพงเกิน
เครื่องมันเยอะอะ
ขายแพงเกินไป
เออ บัดหม้องอื่นเขาเฮ็ดขายครกละสองร้อยห้าสิบพู้นตั่ว ครกละร้อยมันจะเป็นสิแพง มาหาว่าเจ้าของแพงหลาย บุกดูแม่บ้านก็สามคนพู้นน่ะ
<laughs> ขายแพงกว่าจ้างแม่บ้าน
อืม
<laughs>
ไอ้คนละห้าบาทกันแม่บ้านเห็นจ้างคนละสามสิบบาทตลอด
บัดเขาโคละสองร้อยห้าสิบก็มีผู้ใดว่า
สมัยเก่าเนาะสิบห้าสามสิบ
เออ นะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ หายไว ๆ แล้วก็ได้มาสร้างสีสันสร้างความสุขนะครับให้กับพวกเราอีกนะ
เออ ตะกี้ห้าบาท
ต่อ
จ๊ะ
สิบบาทขายยากกันเลยที
ไปจะมีความสุขในด้านการไปนานะคะ
เราสิมีเงินเนาะ
<chuckles> กันไปนาน เออ ก็จะได้เห็นแหละ ป อา ไปนู่นไปนี่เนาะ
เออไปง่ายกว่าเก่า
เออ อืม
ถ้าเราขายของนี่ไปยากนะคะ
อืม เนาะ สงสารคนที่จะมาเนาะ
เออ
เออ
เรา เราไม่ขายของนี่เราจะไปง่าย
ใช่ครับ ก็นี่นะครับ ก็ชี้แจงนะครับผ่านคลิปนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้หายไปไหน อยู่ที่เดิมแหละ มาหาก็มาหาอยู่โนนสะอาดเหมือนเดิมนี่แหละ
มา ถ้าว่าอยากมา มายามแม่หอยก็มาได้ แต่ต้องมีของฝากมาด้วยนะคะ
เออ เออ มา มา มาที่โนนสะอาดนี่แหละ
เพราะต่อไปแม่จะไม่ได้ไปซื้อกับข้าว ไม่ได้ซื้อของมาขายด้วยไง
อืม
แม่ก็สิหาอยู่หากินนำบ้านเรานี่ มีหยังก็ต้องได้ซื้อเพิ่นเดะต่อไป
เออ อือ ๆ ๆ ๆ
นะคะ เพราะว่าแม่ไม่ได้เป็นแม่ค้าเหมือน เหมือนเดิมนะ
ก็ต้อง
ก็ต้องไปหาเก็บเห็ด เขายังว่าชวนแม่ไปเก็บเห็ดอยู่มื้ออื่น
เออ เก็บเห็ด เก็บหน่อไม้เนาะ
อืม
ก็จะเป็นวิถีชีวิตแล้วต่อไป
ก็นั่นแหละ ก็คือบ้านนอกของเรา
เออ นะครับ อืม อืม
ทั้งอุดรเห็ดผมก็
ก็จะเป็นตำนาน ต่อไปนะครับ <chuckles> แม่นางร้อยตำนาน <chuckles> ฝากด้วยนะครับ ทำท่าร้องไห้หน่อย ทำท่าร้องไห้ ทำท่าร้องไห้พะนะ